สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้ลูกค้าส่งแว่นกันแดด Rayban มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับ แว่นกันแดด Rayban รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ปกติจะมีจะมีรหัสรุ่นรหัสสีบอกไว้ที่ด้านในของขาแว่นครับ แต่เคสนี้ ลูกค้าใช้งานจนพวกเหงื่อความเค็มนะครับ มันกัดจนพวกตัวอักษรอะไรพวกนี้หายไปหมดเลยครับ ก็สามารถดูรหัสรุ่นจากพวกอะไหล่พวกนี้ได้ครับ จะเป็นรุ่น อาร์ บี สามห้าแปดแปด ครับผม สาเหตุที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนก็เป็นเพราะว่าปัญหาโค้ดเลนส์ลอกครับ ด้านหน้าอาจจะดูว่าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พอมาดูด้านหลังครับ แบบนี้ต้องเปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าค่อนข้างแบบรบกวนการมองเห็นเป็นอย่างมากเลยครับ โอเค เรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ ส่วนเลนส์ที่สั่งก็เป็นเลนส์ลิขสิทธิ์แท้ตรงสีตรงรุ่นครับ ร้านเราจะจำหน่ายเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าลูกค้ามาถามว่าอยากได้เป็นแบบเลนส์เทียบเลนส์ของปลอมก็ได้อะไรพวกนี้ทางเราไม่มีจำหน่ายครับผม มาลองเปรียบเทียบเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ดูครับ เคสนี้ลูกค้าขอไว้ครับ ขอไม่ให้ไปยุ่งกับตัวน็อตเป็นอันขาด เพราะว่าเวลาไขครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้สีของตัวน็อตนะครับ ลอกได้ พอสีลอกปุ๊บน็อตก็จะออกเป็นแบบสีเงินๆนิดนึง ซึ่งบางท่านจะค่อนข้างซีเรียสมาก ก็จะเลยไม่ให้ยุ่งกับตัวน็อตเลย ทางเราก็จะต้องทำการถอดเลนส์โดยการดันเลนส์ออกมาแทน แทนที่จะใช้ไขควงครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะดำเนินการล้างทำความสะอาด fitting ก่อนส่งมอบครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้น แว่นที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนอะไหล่กับทางเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ